สวัสดีค่ะ วันนี้รถพามาทำเป็นเมนูที่รถยังไม่เคยกินเหมือนกันนะคะ <laughs> เมนูนี้ค่ะ รถไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นนกกระทาหรือเปล่านะ แต่ว่ามันน่าจะใช่นะรูปดูจาก รูปเนี่ยค่ะ ลักษณะมันเนาะนกกระทาค่ะ ก็ชื่อมันจะชื่อ Codorniz นะคะ ราคาจะอยู่ที่สองยูโรกับอีกเจ็ดสิบแปดเซนต์นะคะ ก็ประมาณ แปดสิบประมาณ แปดสิบ บาทได้ค่ะนะ ราคานี้ แปดสิบห้า บาทนะ ก็มาดูว่า <laughs> เป็นยังไง เพราะว่าหลังจากที่รถเขียนชื่อลงไปในในเนี้ยค่ะ เนี่ย มันจะโผล่มาเป็นเป็นเหมือนอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ยมันเป็นนกกระทาใช่ไหมนะแล้วคงเป็นนกกระทาค่ะนะ เหมือนกันเลยค่ะ ก็นี่เขา ทำความสะอาดมาให้หมดแล้วนะ ตัวเล็กๆเนี่ยค่ะ เนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะมาทำเข้าตู้อบค่ะ นะง่ายสุดแล้วเราจะลองดูนะคะ แล้วเพราะว่าเราจะใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นเป็น ผงสำเร็จนะคะ ของ สำหรับเข้าตู้อบแต่เนี้ยมันใช้สำหรับไก่ แต่ว่าเราจะลองมาทำกับไอ้ตัวนี้ดูนกกระทานะคะ งั้นเราขอเรียกเป็นนกกระทาแล้วกันนะ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะ
เข้าตู้อบมันก็ไม่มีอะไรมากง่ายๆเนาะ ก็โอเค จริงว่าจะเอามาเป็นทำเป็นสับนะคะรถ ไม่ <laughs> เคยทำแล้วก็เลยเออเดี๋ยวเอาลองทำง่ายๆก่อนลองดูก่อนว่ามันอร่อยไหมอะไรยังไงก็นะเดี๋ยวค่อยมามาเอามาทำเป็นเมนูไทยๆดีกว่าอะไรเงี้ย ก็ขอเป็นเมนูง่ายๆก่อนแล้วก็คงไม่ต้องตัดนะคะเพราะว่ามันทำความสะอาดมาหมดแล้วนะ เนี่ยมันเรียบร้อยหมดแล้วอะค่ะ เข้าตู้อบธรรมดานะแล้วก็ เพื่อความเข้มข้นเราจะใส่ทั้งซองเลย <laughs> มันจะได้แบบว่านะอืมกลิ่นหอมขมิ้นมากเลยบอกตรงนะ แล้วเข้าน้ำเข้าเนื้อค่ะ อืมเห็นไหม นี่ เราจะตั้งเตาอบไว้อยู่ที่ร้อยห้าสิบองศานะเพราะว่ามันตัวเล็กนะเราก็เลยไม่ไม่ ไม่อยากจะ นี่มันสองร้อยอะไรเงี้ยค่ะจริงๆมันต้องถ้าเป็นไก่แล้วเขาจะอบอยู่ที่สองร้อยนะอันนี้ก็เอาแบบ แค่ร้อยห้าสิบพอโอเคเดี๋ยวเอาเข้าตู้อบค่ะ เมนู อ่านกกระทานะคะอบไมโครเวฟไอยอบ
เมนูนกกระทาเสร็จแล้วนะคะ ได้แล้ว ก็รส อุ่นมันเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะ กินกันคนละตัวนะคะกับมิสเตอร์นะ อืม น่ารักมากเลยอ่ะ นอนสบายเลย <laughs> นี่นะคะ พี่เซอร์บอกอุ้ยคนละตัวเองเหรอมันจะพอไหมเนี่ย <laughs> ก็นะ ก็ทำสลัดกินค่ะ นี่ให้มิสเตอร์นะคะ เอา ออกมาสิเธอ อืม นี่ค่ะ นี่จะเป็นเหมือนแบบน้ำซอสนะคะ นี่รสชอบกินพวกน้ำซอสอย่างเงี้ย ลืมไปค่ะ นก นกมันไม่ใช่ไก่เนาะ มันหนังมันแห้งอะค่ะ แล้วก็เอ่อไม่ได้ใส่น้ำใส่อะไรลงไปก็ใส่แต่น้ำมันนะคะ นะ พอเอามาเข้าอบ อุ้ยตอนทำไปน้ำมันแห้งมากเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ เออ เลยต้องแกะใหม่แล้วก็เอามาใส่น้ำมันนะคะ น้ำมัน olive oil นะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับมันนะ ก็โอเค เดี๋ยวมากินกันค่ะ แล้วก็แบ่งกันคนละอย่างนะคะ เพราะว่ามิสเตอร์เขาจะกิน สลัดอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็จะกินของรสอีกแบบหนึ่งคนละแบบ อันนี้จะเป็น ครีมนะคะ เอาไว้ใส่สลัดมันเป็น เนี่ยค่ะ อ่า เหมือนกับ น้ำส้มสายชูแต่ว่าเป็นครีมไว้ใส่สลัดโดยเฉพาะ อันนี้จะทำให้สลัดอร่อยน่ากินมากเลยนะ เราจะใส่เกลือไปนะคะ เรียบร้อยก็นี่ก็เป็นน้ำมันนะคะ <laughs> ลืมไม่ได้ค่ะ ที่สเปนต้องใส่น้ำมันให้เยอะที่สุด น้ำมันแบบนี้จะทำให้เรากินอร่อยนะ อาหารหอมด้วย น้ำมันแบบนี้ไว้กินสดนะคะ ใส่แบบไม่ต้องกลัวเลี่ยนนะ <laughs> ก็เดี๋ยวให้พี่เซอร์เข้ามาจัดการของเขาเองนะคะ ก็ตอนนี้ เรียกแล้วค่ะ ตอนนี้ไม่รู้อยู่ตรงไหนละ นี่ค่ะ รถมาขอ โชว์เมนูที่รถทำนะคะ <laughs> เป็นเมนูนกกระทาค่ะ อืม อบนะคะ ในตู้อบ กินกันค่ะ มิสเตอร์ เบง La comida está lista.
Mister, Mister,
อืม Dance ไม่ใช่นะ
¿Qué? ¿Con vídeo?
อืม
Hola.
อืม
¿Qué, qué tal la codorniz?
อืม
Pequeñita, ¿eh?
Como un mini pollo. Pollo pequeñito.
รู้สึกว่าไก่ตัวน้อย
Ay, muy ay. Bueno, aprovecha, pequecha.
อืม อร่อย เข้ากันมากเลย อืม Está muy bien, ¿eh?
Y el brócoli y alcachofa rosa.
Oh no, I forgot. <laughs> ลืมต้มไอ้ไอ้นี่ให้มิสเตอร์เลยอะ
Prefería el brócoli y alcachofas que no ensalada.
Claro.
Bah.
เหมือนแบบ ตัวมันเล็กอะ มิสเตอร์ไม่พอกิน แล้วก็ลืมต้มอันนี้ให้ด้วย อืมเหมียว อร่อยอะ ขอใช้มือแล้วกันนะ ต้มยำ ไส้จ่าเนี่ย ขาวดำได้กินแล้วนะคะรสให้กิน ไอ้เบคอนไปอ่ะ แล้วก็มาแย่งรสกินโยเกิร์ตด้วย ไม่ใช่ไม่กินนะไม่ใช่ว่าไม่ให้นะ หิวเหรอ อืม สลัดอร่อยมาก
หั่นยาก ข้าวหลังนะถ้าเกิดว่าซื้อมาต้องซื้อมาเปิดแพ็คอะไม่ใช่ว่า กินแน่เลย ไม่แต่บอกว่าอร่อย นี่บอกว่าอร่อยแน่ๆเลยอร่อยอร่อยฉันก็ชอบอะซื้อมาให้ฉันด้วย โฆษณา อร่อยอะ ไก่น้อยไก่น้อย
Ayora soy empakar makan dikit.
ใช่ใช่ใช่
No, eh,
รู้สึกนะถ้ามันสองตัวมันกำลังดีแล้วก็ไม่ทำให้คิดอะแค่แบบเอามาลองนะ สงสารไม่เจอ ก็จะบอกไม่เจอตอนนี้มันประมาณบ่ายโมงตรงใช่ปะเขาจะบ่ายสามมากินได้ไหม เพราะปกติเนี่ยคนจะเป็นได้กินข้าวบ่ายสามโมงใช่ไหม ก็เหมือนไก่ดีๆนะเนื้อมันนะ ไม่มีกลิ่นสาบกลิ่นอะไรนะคะ อร่อยนะนกกระทา เปรี้ยงค่ะเปรี้ยง เรียบร้อยค่ะ หอมแดง ชอบมากเลย
ก็เรากินหมดแล้วนะคะ <laughs> มีตัวอยู่นิดเดียวนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บสลัดให้มันหมดค่ะ <laughs> เสียดายผักชอบมากเลย ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ